สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot Channel นะคะ วันนี้หมอน้องมาทำดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้แก่ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลัง ตุลาคม 2565 นะคะ แบ่งออกเป็นคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่แล้ว ส่วนคนที่โสดนะคะ ก็สามารถดูแบบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนได้นะ ส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยโสดสนิทกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครืออยู่นะ โอเค ดูแบบตะวันตกแล้วก็แบบผูกดวงได้นะคะ อะไรดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรก็แล้วแต่ของคุณก็ดูได้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะ แต่หมอน้องจะเน้นหนักไปทางผูกดวงแล้วนะคะ ก็คือคนที่ดูแบบลัคนาราศีนั่นเองนะคะ โอเค ไปเริ่มจากคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนเลย ดูพลังงานรวม ของคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ The World มีความห่างไกลกันนะคะAce of Cups ไพ่ แปดเหรียญ ไพ่ The Moon เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะแต่ไพ่ The Moon ขึ้นมาก็ยังคลุมเครืออยู่นะคะ เอาเป็นว่าคนคนนี้นะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเจอทางโซเชียลอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาตินะ แล้วก็อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะ แล้วคนคนนี้ หมอน้องมองว่าเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นรักครั้งเก่าอะไรของเรากลับเข้ามา แล้วก็มีการมาเริ่มต้นอะไรใหม่หรือเปล่านะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเสมอต้นเสมอปลายนะ แล้วก็มองว่ายังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ค่อยน่าพึงพอใจอะไรบางอย่างก็ได้ มันยังมีความวิตกกังวลในความสัมพันธ์นี้นะคะ Judgment คนนี้อาจจะ เป็นคู่ทางจิตวิญญาณของคุณก็ได้นะ หรือเป็นคู่จากอดีตชาติอะไรแบบนี้กลับเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าในกรณีไม่ใช่คนเก่ากลับมานะคะ แต่ก็เอาเป็นว่ามันมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นั่นแหละนะ หรือบางคนคุณอาจจะไม่ได้เคยคบกันมาก่อนเลย แต่ว่าเหมือนกับมีการเริ่มต้นใหม่เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เท่าที่หมอน้องเห็นเนาะ โอเค Queen of Cups ไพ่ Page of Wands ไพ่ Five of Swords นะคะ ไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ The Fool หมอน้องก็มองว่าคนที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ยังแบบไม่ต้องการการผูกมัดเนาะยังอยากแบบไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้อยู่นะอาจจะเป็นเหมือน คาสโนวาอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะเนาะแต่เป็นเจ้าชู้ในลักษณะเหมือนกับว่า ขอกักความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้ก่อนนะเพื่อที่จะดูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วเป็นคนที่เหมือนกับปากหวานนะ ปากหวานแล้วก็ชอบหวานเสน่ห์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะ แล้วก็ ยังเหมือนกับใส่หน้ากากเขายังไม่ค่อยแบบ แสดงออกเท่าไหร่นักว่าเขาชอบเราหรือไม่ชอบเรานะและตัวของเราเองก็รู้สึกว่าอ่านคนคนนี้ออก ยากจังเลยอะทำไมแบบดูแล้วไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราก็ได้นะคะ มันมีความขัดแย้งอะไรกันบางอย่างก็ได้นะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ก็มองว่า คุณกับเขาก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะเพราะว่ามันมีให้เด็กถือไม้เท้านะแต่ด้วยความที่มันเป็นการเริ่มต้นมันก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่นะคะแล้วก็Queen of Cups เขาคนนี้รูปร่างหน้าตาดีก็ได้นะอันนี้อาจจะเป็นไพ่ตัวตนของคุณแต่ก็มองว่ามันเป็นไพ่ เหมือนกับ น่าจะหมายถึงเขานะคะที่เขาอาจจะ เป็นคนอ่อนโยนดูภายนอกแล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไรเนาะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเข้าอกเข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ดูซอฟต์เนาะดูเหมือนกับ ไม่ได้เป็นคนมีอีโก้อะไรแต่หมอน้องก็มองว่าคนคนนี้เขาก็อยู่เป็นเนาะเขารู้วิธีในการที่จะเข้าหาคุณหรือรู้วิธีในการที่จะเข้ามาจีบคุณนั่นแหละเนาะแต่ก็เขายังไม่ต้องการการผูกมัดอะไรใดๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นการเริ่มต้นนั่นแหละมีพลังงานมีนกรกฎพิจิกนะคะทีนี้เรามาดูซิว่าความรู้สึกลึกๆของเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่สิบดาบ ไพ่ Queen of Swords ไพ่ Six of Swords คนคนนี้เหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่าง นะคะเขาอาจจะเคยจบความสัมพันธ์อะไรกับใครมานะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นรักครั้งเก่าของคุณแล้วกลับมาหมอน้องมองว่า ไอ้บาดแผลในครั้งเก่าระหว่างคุณกับเขามันยังคงอยู่เนาะ เขายังเจ็บกับความรู้สึกนั้นอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นะ Six of Swords Seven of Cups แต่หมอน้องก็มองว่าเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาจริงจังแต่ตอนนี้เหมือนกับเขาเริ่มเหมือนกับ ถอยหลังไปก้าวหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ก็ยังมี passion ให้กับคุณอยู่นะ Seven of Cups หมอน้องมองว่าเขาก็รู้สึก หมายถึงว่าเขารู้สึกดีกับคุณเนาะรู้สึกชอบคุณแล้วก็ในบางทีเอาคุณไปฝันไปจินตนาการอะไรแบบนี้นะคะ King of Wands เนาะมี passion มีอะไรให้คุณนะคะ Six of Cups เห็นไหมหมอน้องก็มองว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูอ่ะนะ มองว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณ <laughs> เนาะเป็นคนเก่าที่ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ยังไม่ชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะอ่ะ เห็นมาเป็นไพ่ของผู้หญิงท้องขึ้นมาหมอน้องก็มองว่าคนคนนี้เป็นคนแบบ อารมณ์แปรปรวนเนาะ <laughs> ความรู้สึกของเขาในบางทีเขาก็มีน้อยอกน้อยใจคุณนะคะแล้วก็มีเหมือนความผูกพันกับคุณยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะ Six of Cups เนี่ยนะ อยากที่จะขอความรักอะไรกับคุณนะคะ แต่ก็มองว่าในตอนนี้เหมือนเขาต้องปล่อยสถานการณ์เป็นแบบนี้ไปก่อนนะเหมือนกับเขายังทำอะไรไม่ได้อะมันมีไพ่สี่ดาบขึ้นมาเป็นไพ่ของการหยุดชะงักนะ แล้วก็ Seven of Cups แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ เขาก็ มีความรู้สึกเห็นใจเราเนาะ Four of Cups ในกรณียังมีการทะเลาะอะไรกันอยู่มองว่าเขาอยากง้อคุณนะคะแต่ถ้าไม่ได้มีการทะเลาะหมอน้องก็มองว่า เขายังปิดกั้นความรู้สึกของเขาอยู่เนาะก็คือยังไม่ได้แสดงความรู้สึกนั่นแหละนะคะหรือเขาอาจจะดูเหมือนกับไม่ได้ชอบไม่ได้สนใจอะไรเราแต่ในความเป็นจริงแล้วหมอน้องก็มองว่าเขามีความรู้สึกให้กับเราอยู่เหมือนกันเนาะ ค่อนข้างที่จะมากด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ High Priestess เป็นไพ่ของความหลงไหลเนาะ <laughs> แต่ในบางครั้งเนี่ย เขาดูแบบดูซีเรียสดูจริงจังหรือดู protect ตัวเองอะไรแบบนี้กับคุณอะเนาะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าอาจสรุปว่าเราจะเอายังไง <laughs> กับกูกันแน่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็มันก็เหมือนกับ ความสัมพันธ์นี้มันยังไปไม่ถึงไหนเพราะว่าตัวของเขาเองนั่นแหละนะความรู้สึกของเขามันยังมีการแบบ เนี่ย บล็อกความรู้สึกของตัวเองเอาไว้อะในที่ที่หนึ่งอะนะคะเขาอาจจะไป มีช้อยส์อื่นเข้ามาหรือว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะ เจอกับอะไรที่มันไม่โอเค ในชีวิตรักของเขาก็ได้นะคะอ่ะ ก็น่าจะเป็นเหตุผลแบบนั้นมากกว่าแต่เขามีความรู้สึกว่าเขา เขาผูกพันกับคุณนะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นในกรณีของรักต่างวัย นะหมอน้องก็มองว่าเขามีความ crazy อะไรคุณมากเลยนะคะ ออกจะนอยๆคุณด้วยซ้ำนะ โอเค ก็มีพลังงานราศีมีนแล้วก็กุมเมถุนตุลนะคะ แล้วก็เมษสิงห์ธนูอันนี้เป็นความรู้สึกของเขานะ ทีนี้เราไปดู แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วง ตุลาคมนะคะ ครึ่งเดือนหลัง ชาวเมษสิงห์ธนูนะ Nine of Wands ไพ่สองถ้วย ไพ่ Nine of Swords นะคะไพ่ Nine of Cups เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะได้มีการมาปรนเปรออะไรกันบางอย่างให้กันนะคะ ก็คืออาจจะมีการเดินทางมาหากันเนาะแล้วก็ได้มีโมเมนต์อะไรที่มันเหมือนหวานชื่นอะนะคะ แต่ก็มันก็ <coughs> แต่หมอน้องมองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยัง มันเหมือนกับNine of Wands นะก็ยังมีการเหมือนกับยังไม่ค่อย 100% เท่าไหร่ก็ยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้นมานะคะเพียงแต่เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะได้มีโมเมนต์ที่ดีๆต่อกันนะคะถ้าเขาอยู่ไกลเขาจะมีการเดินทางมาหาหรือเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างก็ได้นะ แล้วเขาก็อาจจะ ลดอีโก้ของเขาลงก็ได้ ถ้าก่อนหน้านี้เขามีอีโก้กับคุณนะแล้วเอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ หวงแหนซึ่งกันและกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะก็อาจจะมีให้ระวังในเรื่องของการหึงหวงด้วย เขาแอบหวงแอบห่วงคุณนะ แล้วก็มีใครบางคนในที่นี้อาจจะคิดมากอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับเป็นคนที่อะไรอะไฟแรงสูงอะ <laughs> มีตัวเลือกเยอะหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ มากมายก่ายกองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ Nine of Cups มันเป็นไพ่ของคนที่เหมือนกับชอบหว่านเสน่ห์นะ หว่านเสน่ห์แต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายในความสัมพันธ์แต่หมอน้องมองว่าถ้าเป็นเขา เขาน่าจะเหมือนกับถ้าเขามีตัวเลือกเยอะในช่วงเวลานี้เขาเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเขาจะเอ็นเอียงมาทางคุณมากมากกว่าช้อยส์อื่นๆนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเนี่ย คุณมีอะไรที่โดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆด้วย9ถ้วยแต่นี้เป็นถ้วยที่มันเด่นที่สุดนะ ในบางคนอาจจะมีกรณีของรักซ้อนอะไรเข้ามาอย่างที่บอกนะคะแต่ก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีโมเมนต์ที่ดีๆต่อกันนะแล้วก็ <coughs> มีพลังงานเมษสิงห์ธนูนะคะให้ The Hermit มีการหึงหวงกันแต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะเหมือนกับว่า คอยแอบส่องแอบดูอยู่เงียบๆอะไรแบบนี้นะคะSix of Wands นะเหมือนกับ พยายามที่จะ เรียกว่า พยายามที่จะเหมือนกับเอาชนะใจของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้นะคะด้วยการที่อาจจะทำอะไรดีๆให้ก็ได้นะสำหรับบางคนที่ถ้าเกิดว่าคู่ของคุณ เกิดใกล้ๆช่วงเวลาเนี้ยนะมันก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้คุณอาจจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาหรือถ้าคุณเกิดช่วงเวลาใกล้ๆก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มีการเซอร์ไพรส์อะไรกันบางอย่างกันก็ได้นะแต่ว่า สำหรับคนที่ดูแบบ ดูแบบลัคนาราศีนะคะถ้าผูกดวงออกมามันก็ ธาตุไฟมันก็อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้เนาะก็อาจจะเป็น วันเกิดอะไรของเขามากกว่านะ <laughs> อาจจะไม่ใช่วันเกิดของเราเพราะว่าเมษสิงห์ธนูมันก็ไม่ใช่ช่วงเดือนนี้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้ ห้าเหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการมาเจอกันมาคุยกันแล้วแต่มันก็ยังรู้สึกว่ามันยังรู้สึกแบบเหงาแล้วก็ว้าเหวอะไรบางอย่างอยู่ในใจลึกๆเนาะ เพราะว่าเหมือนมีการคิดมากอะไรแบบนี้นะกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือว่าพอมาเจอกันแล้วมันก็รู้พอกลับไปก็รู้สึกว่า เหงาคิดถึงกันอีกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ายังอยู่ด้วยกันไม่ได้เท่าไหร่เลยก็ต้องจากกันแล้วอะเนาะ ก็เป็นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความรักดีๆให้แก่กันนะคะโอเคเลยเนาะ <laughs> สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย King of Cup เขาก็จะแสดงออกเหมือนกับ แสดงออกถึงความรักให้กับคุณมากขึ้นส่วนตัวของคุณเองก็เป็นคนที่เหมือนกับ มี passion หรือว่าเป็นคนที่ ง่ายๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้หมายความว่าเราใจง่ายนะแต่หมายถึงว่า เธอจะยังไงกับฉันฉันก็เหมือนกับว่าโอเคอ่ะก็ไม่ได้แบบว่าดื้อดึงอะไรหรือว่าไม่ได้มีอีโก้อะไรใส่นะQueen of Cup ก็เป็นไพ่ในลักษณะเหมือนกับ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจนะคะเป็นคนที่น่ารักคุณไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ประมาณนี้นะ น้องก็มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีแบบมีความแบบตะมุตะมิอะไร <laughs> กินกล่องแก้วอะไรน่ารัก จูจีอะไรกันแบบนี้นิดนึงนะคะเนาะ แต่ว่ามีการแบบหึงกันอยู่เงียบๆนะ ก็ประมาณนี้ก็ พยายามอย่าคิดมากถ้าเกิดมันเป็นตัวของคุณที่แบบว่าคิดมากเนาะจริงๆแล้วเขาก็ ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกให้กับคุณแล้วก็เขาก็อยากเดินทางมาหาคุณเนาะอยาก take action อยากดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคมีพลังงานมีนกรกฎพิจิกนะแล้วก็ราศีกันนะคะด้านบนนี้บอกแล้วเมษสิงห์ธนูเนาะ โอเคสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากซื้อหินหรือว่าอยากเรียนอ่าน ไพ่ทาโร่อะไรก็แล้วแต่ติดต่อมาที่ไลน์แอดของหมอน้องนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดคนที่มีคู่กันบ้างแล้วนะคะ คนมีคู่แล้ว ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ครึ่งเดือนหลังตุลาคม 2565 ดูพลังงานคุณกับเขาสิ ไพ่9เหรียญ เหมือนเป็นไพ่คนโสดออกมาเลยเนาะ <laughs> ไพ่1ไม้เท้า ไพ่8ดาบ ไพ่ The Devil ไพ่7ดาบเอาโอเคหมอน้องมีความรู้สึกว่า มันมีเรื่องอะไรชู้สาวอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะแล้วก็ เหมือนแอบไปลักลอบไปทำอะไรหรือเปล่านะคะหรือบางคนแอบ ไปมีคนอื่นก็ได้คนรักของเรานะคะไม่ซื่อสัตย์กับเรานะ Seven of Swords นะคะหรือบางคนคุณอาจจะ เหมือนสงสัยเนาะว่าเขาแบบ ไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่านะ <laughs> นะเพราะมันมี Devil อ่ะก็คือคนของเราน่า จะเป็นคนที่เจ้าชู้อยู่นะคะก็ประมาณว่า ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของมีการปิดกั้นกันนะคะหรือว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั่นแหละนะ หรือบางคนคุณอาจจะจับได้เลยก็ได้ว่ามันมีอีกคนนึงเขามีอีกคนนึงมีมือที่สามอะไรอย่างนี้เข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากๆเลยแล้วก็ มองว่าตัวของเราเองก็ ไม่อยากที่จะรับรู้อะไรส่วนเขาเองก็อาจจะไม่ได้อยากแก้ปัญหาอะไรนะคะก็ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้นะแต่ก็ยังมีการ ติดต่อกันยังมีการสานความสัมพันธ์กันอยู่นะคะก็คือมันเหมือนกับว่า มีคนรักก็เหมือนไม่มีอะไรเงี้ยนะช่วงเวลานี้นะคะเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะมีพลังงานราศีมังกรนะคะไพ่สองดาบ มีความลังเล หรือมีการปิดกั้น ไม่รู้จะไปในทางไหนดีหรือบางคนอาจจะคิดว่าจะเลิกดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราควรจะพอกับคนคนนี้ไหมนะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าโอ้เราอดทนกับเขามามากแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่มันยากลำบากเนาะ <laughs> มันรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกมันต้องต่อสู้แล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าทำไม ชีวิตรักมันลำบากจังเลยนะคะแล้วก็ทำไมไม่มีใครรักเราจริงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะถ้ามาเจอคู่กันมาเจอคนที่เจ้าชู้อะไรแบบนี้นะคะค่อนข้างที่จะฟันฝ่าหรือเหนื่อยในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะก็คือต้องอดทนนั่นแหละนะอดทนกับความที่ไม่แน่นอนของเขาหรือความลังเลของเขาก็ได้นะคะสองไม้เท้านะ ก็จริงมันก็มีการรอคอยกันและกันนั่นแหละนะรอคอยแบบว่าเมื่อไหร่อีกคนนึงจะ take action หรือเมื่อไหร่จะแบบมาออกมาแก้ปัญหาสักทีนะคะ Ace of Pentacles แต่ว่าก็เอาเป็นว่า หมอน้องมองว่าคนที่เข้ามาเนี่ย คนที่เข้ามาดูเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณมันก็ยัง มั่นคงอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่มัน toxic เข้ามาก็ตาม เพราะว่าคุณกับเขามีความผูกพันกันมากนะคะ Six of Cups เนาะมันก็คือยังตัดกันไม่ขาดนั่นแหละนะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีมือที่ทรงที่สามอะไรมา หรือว่าเราไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าไอ้ความผูกพันนี่แหละ มันก็เหมือนกับว่าเราก็อาจจะพร้อมที่จะหยวนหยวนไปหรือว่าให้อภัยถ้าเกิดเขากลับมาเนาะ ถ้าเขามาขอความรักอีกครั้งหนึ่งอ่ะมาคุกเข่าอะไรเงี้ยเราก็พร้อมที่จะเหมือนกับว่า ให้อภัยเขานะคะอ่ะมีพลังงานกุมเมถุนตุลเนาะ ทีนี้เราไปดูความรู้สึกของคนรักของเราในช่วงเวลานี้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา ไพ่ The Star ไพ่ The Empress ไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่ The World ไพ่ห้าถ้วยนะคะหมอน้องมองว่าจากไพ่ทั้ง5ใบที่เห็นอยู่นะเดี๋ยวเราจะเปิดอีก5ใบนะคะจาก5ใบที่เห็นอยู่ในตอนนี้หมอน้องมีความรู้สึกว่า เขายังมีความหวังในตัวของเรานะ แล้วก็เราก็ยังเป็นที่พึ่งทางใจอะไรของเขาอยู่นะคะคุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาเป็น The Empress บางคน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอะไรของเขาแล้วนะ คุณก็ยังเหมือนยืนหนึ่งในใจของเขาอยู่นะคะเขาก็เหมือนยังยกย่องคุณอยู่นะคะแล้วก็ยังมีความรักให้กับเราอยู่นั่นแหละนะไพ่อัศวินถือถ้วยเหมือนเขาอยากมอบความรักนะไพ่ The World รู้สึกห่างเหินรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แต่คุณก็ยังเป็นโลกทั้งใบสำหรับเขานะคะมีคนใดคนหนึ่งในที่นี้ก็ อาจจะหมายถึงคุณหรือเขาก็ได้ที่รู้สึกอยากมีโลกส่วนตัวน่าจะเป็นคุณนะแล้วเขาก็เลยตัวของเขาเองก็น่าจะรู้สึกว่าทำไมคุณทำตัวห่างเหินจังเลย Five of Cups รู้สึกเสียดายนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับ ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วคนรักของเรามันไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะหรือว่าเขายังมีความอาลัยอาวรณ์ให้กับคุณในกรณีเขามีคนอื่นนะมองว่าเขาก็ยังเสียดายเราอยู่นะคะก็ยังไม่ได้อยากที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้หรอกคุณก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจของเขาอยู่ดีเนาะ ทีนี้มีพลังงานราศีกุมนะคะแล้วก็มีนกรกฎพิจิกทีนี้มาดูอีก5ใบเนาะเขารู้สึกไงอีก ไพ่สองถ้วยอันแน่นอนเขารักคุณ <laughs> เนาะสองถ้วยไม่ได้ออกง่ายๆนะคะเขารักคุณนะคะไพ่ Hierophant คุณเป็นความดีความงามของเขาเนาะเป็นเหมือนกับแม่พระอะไรแบบนี้นะ คุณพร้อมที่จะเหมือนกับสิ่งที่เขารู้สึกก็คือคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาอะไรอย่างนี้นะ ไพ่ หกไม้เท้าแล้วเหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะแบบเหมือนกับ ยังไงอะทุ่มเทให้กับคุณนะคะพร้อมที่จะเหมือนกับลงทุนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะชนะใจคุณให้ได้นะคะอ่ะอันนี้ไม่ใช่เนาะ <laughs> อ่ะโอเค ไพ่หนึ่งเหรียญเขายังมีความมั่นคงกับคุณนะคะ แล้วก็แน่นอนเขาจริงใจกับเรานะอ่ะ The Devil ก็แล้วยังมีความเหมือนกับผูกพันยังตัดกันไม่ขาดเลยเนาะ เนี่ยมันเป็นพันธนาการอะไรบางอย่างทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะหรือเขารู้สึกยัง crazy คลั่งรักอะไรคุณอยู่ก็ได้นะช่วงเวลานี้ The Devil หลายคนก็คุณก็มี เรื่อง18บวกอะไรเงี้ยคุณก็เข้ากันได้นะคะระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะมันทำให้เขาหลงใหลในตัวคุณด้วยนะก็เอาเป็นว่าตอนนี้เขาก็ยังรักเราอยู่นะคะคนรักของเรานะแล้วก็มันมีทั้งความดีงามอ่ะคือคุณกับเขาอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นทั้งคู่บุญแล้วก็คู่กรรมกันนะเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะ เนี่ยเพราะมันเป็นไพ่พระก็คือ เคยตักบาตรร่วมขันกันมาแล้วก็เคย ทำบาปอะไรร่วมกันมาด้วยเหมือนกันนะคะ ในบางครั้งความสัมพันธ์ก็เลย toxic หรือว่ามันก็ มีเรื่องทะเลาะอะไรกันแบบนี้ได้เหมือนกันแต่ก็มองว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะ เขามีทั้งความรักแล้วก็ความแบบ โหยหาในตัวคุณอะนะแล้วก็มีความผูกพันมากๆเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับเขา ก็รู้ว่าเราสามารถเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาได้นะเราพร้อมที่จะให้อภัยเราเป็นคนดีอะไรเงี้ยนะ คนคนนี้ ถ้าในกรณีคุณยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีครอบครัวกันเขาอยากที่จะมีคอมมิชเมนต์อยากแต่งงานอยากมีพิธีกรรมอะไรแบบนี้กับเรานะแล้วก็เนี่ยสองถ้วยก็คือเขายังรักคุณอยู่มากๆนะคะมีแนวโน้มที่คนคนนี้ก็คือเนื้อคู่ของคุณนั่นแหละนะ <laughs> หมอน้องบอกเลยนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะทีนี้มีพลังงานราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤษภมีนกรกฎพิจิกนะ ด้านบนหมอน้องบอกไปแล้วนะคะก็มีกลุ่ม โอเค ทีนี้เราไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม 2565 ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ The Lovers ไพ่ Strength ไพ่คิงดาบ เป็นช่วงเวลาที่เขาก็เหมือนกับจะยอมคุณเนาะ นะคะ เขาก็เหมือนกับยอมคุณแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ยังเสมอต้นเสมอปลายอยู่นะเอาเป็นว่าถ้ามันมีเรื่องของรักสามเศร้าอะไรก็ตามหรือว่ามันยังมีรักทางเลือกอะไรเขาเจ้าชู้หรืออะไรมีคนเข้ามาหรือว่าเป็นฝ่ายเราที่มีรักทางเลือกอะไรอย่างนี้นะคะมันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าก็ยังยอมกันไปอยู่นะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะดูแบบตึงเครียดอะไรบ้างก็ตามนะ แต่ว่าก็ยังมีการถือความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ยังแบบเสมอต้นเสมอปลายอยู่นะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่ยังรู้สึกแบบมีกำแพงนะคะอะไรบางอย่างก็ได้เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาเข้าหายากนะ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะหรือเขาต้องการอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่มันก็เหมือนกับว่าคุณได้ทำอะไรเขาก็ทำนะเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็เชื่อฟังเราเนี่ยไพ่ Strength ขึ้นมานะ ก็มีโมเมนต์อะไรที่ดีๆเหมือนกันเพราะไพ่ Lovers ขึ้นมานะคะ บางคนมีโมเมนต์ที่ดีๆด้วยกันไปกินข้าวไปอะไรแบบนี้กันเนาะแต่ว่าบางคนก็เหมือนกับอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการหาเงินของตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นักก็ได้นะคะแต่ความสัมพันธ์ก็ยังดำเนินต่อไปเนาะทีนี้ไพ่ Judgment หมอน้องมองว่าในช่วงเวลานี้นะคะสมมุติถ้าเกิดก่อนหน้านี้คนรักของคุณเขามีการห่างเหินคุณไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีมือที่สามอะไรเข้ามาช่วงเวลานี้เขาจะคิดได้เนาะ เขาจะคิดได้ว่าเนี่ยไพ่ Judgment เนี่ยว่าเขาจะเลือกใครนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาเหมือนจะ ให้ความสำคัญกับคุณมากกว่าคนอื่นๆก็ได้นะเนี่ยเห็นมา9ถ้วยเนี่ย คือเหมือนเขาพอใจในจุดยืนของเขาที่มีอยู่คุณเป็นถ้วยที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วก็หมอน้องก็มองว่าเขาจะเหมือนมีการแบบว่ามาขอโทษเราหรือว่าเขาก็ ในช่วงเวลานี้เขาก็จะ มีท่าทางที่เหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรแบบนี้ใส่เราอะนะคะเนาะ แล้วก็Seven of Wands เขาก็เหมือนจะพยายามที่จะ ยังไงอะ protect ตัวเองออกจากคนที่เข้ามายุ่งเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะนะคะมันอาจจะมีมือที่สามอะไรก็แล้วแต่หรือคนที่เข้ามาชอบเขาหรือเข้ามาชอบเราเนี่ยนะSeven of Wands เป็นไพ่ของการเหมือนแบบเนี่ยเห็นไหม <laughs> อย่ามายุ่งของของฉันอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็เขาอาจจะมีการในเรื่องของการหึงหวงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบมาโวยวายแสดงออกอะไรมากมันก็อาจจะเป็นเหมือนการแบบว่า ขวางลำไว้อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ <laughs> เหมือนมีการขัดคออะไรแบบนี้ไว้อะนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะไม่ให้คนอื่นเข้ามายุ่งกับคุณถ้าเกิดมีใครเข้ามาจีบคุณในช่วงเวลานี้นะหมอน้องก็มองว่าเขาก็สู้นะเหมือนเขาก็แบบว่าโปรเทคเราเขาก็ห่วงเราอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นเข้ามาชอบเขาในเวลานี้หมอน้องก็มองว่าเขาก็ จะเหมือนกับมีทีท่าที่รำคาญแล้วก็เหมือนมีทีท่าที่จะแบบ protect ตัวเองอยู่นะคะเพราะเหมือนกับเขามีคุณอยู่แล้วอะนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดมีการห่างเหินกันก่อนหน้านี้มีการได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ ชาวเมษสิงห์ธนูช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะ โอเคมีพลังงานมีนกรกฎพิจิกนะคะพฤษภกันย์มังกรแล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> นะก็มีประมาณนี้มีกุมเมถุนตุลแล้วก็ราศีสิงห์แล้วก็ราศีเมถุนนะคะโอเค สำหรับชาวเมษสิงห์ธนูก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะคนที่มีคู่แล้วนะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะแล้วก็ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะอยากซื้อหินหรืออยากเรียนอ่านไพ่ทาโร่อะไรก็แล้วแต่นะคะเรียนอ่านไพ่ทาโร่หมอน้องจะรบกวนว่า add ไลน์หมอน้องมาก่อนนะคะถ้าจะซื้อคอร์สเนาะ คอร์สเรียนนะเนาะเพราะว่ามีบางท่านก็เหมือนกับไป เขาเรียกว่าไปสมัครเลย <laughs> คือไปกดในกลุ่มเลยหมอน้องก็ยังไม่ได้รับเนาะ ก็ต้อง add ไลน์มาคุยกันก่อนนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะวันนี้หมอน้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ